สวัสดีค่ะ เป็น EP ที่ 17 นะคะ เรื่องของเจมส์โทมัส เทวดาตกสวรรค์การเสื่อมสลายของสหรัฐ หลายปีมานี่ ดักเคซี่เคยบอกกับผมว่า จักรวรรดิใหญ่กำลังจะตกสวรรค์ ตกเร็วแบบทิ้งดิ่งเลย เวลาที่เราได้ยินใครพูดเรื่องอะไรซ้ำๆ ที่คิดว่ามันน่าจะมีผลไปอีกนาน ถึงมันจะเป็นเรื่องธรรมดาก็เถอะ เราก็มักจะไม่ค่อยลืมง่ายๆ ถ้าเราจะสังเกตดูจักรวรรดิใหญ่ๆของโลกในรอบหลายพันปีที่ผ่านมา จะเห็นแต่การล่มสลายที่ไม่มีวันกลับคืนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรโรมัน ออตโตมัน สเปน หรืออีกหลายๆแห่ง มันเหมือนกันไปหมด เวลามันพังล่มสลายลง มันไม่เคยหันกลับมายิ่งใหญ่อีกเลย แล้วเจ้าพ่อสหรัฐถ้าจะต้องล่มตอนนี้ มันเป็นเรื่องแปลกหรือไง ทุกวันนี้สหรัฐเป็นเจ้าอาณาจักรใหญ่ที่ไม่มีใครเถียง คนอเมริกันทั้งหลาย คนอเมริกันทั้งหมดก็ว่าอย่างนั้น แล้วถ้ามันจะต้องแย่ไปบ้าง เดี๋ยวมันก็กลับมาดีเอง ดีกว่าเดิมด้วยนะ แต่ผมว่าไม่ จักรวรรดิทุกแห่งมันก็เป็นไปแบบเดียวกัน มันเริ่มจากประชากรทั้งประเทศมีประสิทธิภาพ การทำงานที่ดี เป็นประเทศที่พึ่งตนเองได้ มีประชาชนที่สามารถก่อร่างสร้างประเทศให้เข้มแข็ง ด้านการผลิตได้สูงมาก แล้วประเทศก็เริ่มขยายตัวจากการค้าระหว่างประเทศ เข้มแข็งขึ้นจนถึงจุดหนึ่ง ที่ผู้นำเริ่มคิดจะเปลี่ยนความเป็นหุ้นส่วนการค้ากับประเทศที่อ่อนแอกว่า เป็นการเข้าครอบครองซะเลย นี่เป็นการเปลี่ยนตัวเป็นเจ้าจักรวรรดิ สหรัฐเริ่มเข้าจุดนี้เมื่อประมาณ100 ปีก่อน ยุคของประธานาธิบดีเท็ดดี้ จอมก้าวร้าว ศตวรรษที่ 20 เป็นศตวรรษของอเมริกัน ทำสงครามกันแบบรังแกเด็ก ได้ชัยชนะมาตลอด ขยายอำนาจไปได้เกือบทั่วโลก แต่เริ่มเห็นแววล่มตั้งแต่ยุค 1960 เมื่อเริ่มจะไม่ชนะสงครามแล้ว ถ้าเป็นสงครามยืดเยื้อ เริ่มจะมีการทำลายค่าเงินของตัวเองแล้ว เพราะถ้าจะคงอำนาจไว้ มันต้องใช้เวลามาไฟแนนซ์ทางเดียวก็คือ ต้องพิมพ์เงินทั้งที่ไม่สมควร แต่กระบวนการล่มสลายน่ะใช้เวลานาน ส่วนมากแล้วมันลากยาวไปได้หลายทศวรรษ แล้วที่บอกว่าจักรวรรดิกำลังจะตกสวรรค์เร็วแบบทิ้งดิ่งน่ะ หมายความว่ายังไง จักรวรรดิส่วนใหญ่ ตั้งแต่เห็นแววว่าจะล่มสลาย มันจะเห็นอยู่แบบนั้นนับเป็นชั่วอายุคนหรือกว่านั้นเลยนะ แต่แล้วเวลาล่วงจริงๆนะเร็วมากเลย มันก็เหมือนกับเรื่องของเด็กอันธพาลในเมือง มันก็เหมือนกับเรื่องของเด็กอันธพาลในโรงเรียนนั่นแหละ เริ่มจากสร้างความยำเกรงกับเด็กอื่น แล้วก็มีลูกน้องมากขึ้นเป็นกลุ่มใหญ่ที่ไม่มีใครกล้าหือ จนเมื่อมีผู้ที่ทนไม่ได้พร้อมที่จะวัดรอยตีน และสามารถคว่ำอันธพาลรายนี้ลง ทันใดก็เกิดเรื่องประหลาด เหล่าสมุนเริ่มเปลี่ยนแหล่งสักการะใหม่ เพราะอำนาจเดิมหายไปแล้ว ชั่วแป๊บเดียว นี่คือเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นกับจักรวรรดิล่าสุดนี้ พระเอกที่เคยมาช่วยประเทศอื่นๆไว้เมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง ได้กลายร่างเป็นผู้ร้าย มีการลุกรานประเทศอื่นอย่าง เช่น อัฟกานิสถาน ลิเบีย อิรัก ซีเรีย เหล่าสมุนก็แห่เข้าด้วยด้วยอย่างเกรงกลัว แต่ก็แอบหวังว่าน่าจะมีใครมาโค่นเจ้าพ่อลงสักที ตอนที่สหรัฐคิดจะหาเรื่องเวเนซุเอลา และอิหร่าน พวกสมุนก็พูดไม่ออก ตอนนี้สหรัฐกำลังโฟกัสไปที่สงครามเศรษฐกิจ แต่ก็หาชาวโลกที่ไหนมาสนับสนุนได้ยาก สหรัฐก็มีการเตือนว่าการใช้กำลังอำนาจยังไม่ได้ยกเลิกนะเว้ย จักรวรรดินี้กำลังจะถึงจุดที่เรียกว่า Classic Stage นั่นเอง มันเริ่มจะหาเรื่องไปทั่วแล้ว แต่โครงสร้างการสนับสนุนจากพันธมิตรก็ไม่ค่อยจะเหมือนเดิม มีการถอดใจไปเยอะ พันธมิตรเริ่มคิดถึงแต่เรื่องการเตรียมแผนของอนาคตตัวเอง แม้แต่คนในสหรัฐเองก็เริ่มมองหาความสมบูรณ์จากแหล่งใหม่เช่นกันนะคะ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในอดีตนับครั้งไม่ถ้วน เริ่มจากสมองไหล สำหรับผู้ที่มองหาอนาคตในที่อื่นๆ เหมือนตอนที่ชาวยุโรปอพยพไปอยู่อเมริกา เพื่ออนาคตที่ดีกว่า สหรัฐเวลานี้เหมือนประเทศที่อยู่ในสถานการณ์หยุดนิ่ง ก็ยังเป็นประเทศที่ดูเหมือนจะมีอำนาจมากของโลก แต่ไม่มีหลักที่จะค้ำยันในไม่ช้านี้ มันคงจะต้องเผชิญหน้าอย่างจริงจังกับศัตรูที่มีอำนาจกว่า หรือพรรคพวกที่มากกว่า แล้วมันก็คงจะเข้าสงครามแบบไม่ใช่ตัวแทน ในขณะที่กำลังถังแตก และนั่นจะเป็นเรื่องที่เกิดแบบทันทีทันใด นั่นก็คือการตกสวรรค์แบบ alarming speed ชาวอเมริกันส่วนใหญ่ก็พากันคิดว่าโลกคงจะให้อภัยกับอดีตที่ผ่านมา แล้วประเทศก็จะได้กลับไปสู่ความรุ่งเรืองอย่างที่เคยเป็นอีกครั้ง ในอดีตเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้น จักรวรรดิล่มสลายแบบเร็วมาก เพราะทุกอย่างที่สนับสนุนมัน พากันหนีหายเหมือนกับเห็บหมัดที่กระโดดหนีจากหมาใกล้ตาย แถมยังไปเสริมกำลังให้ฝ่ายตรงข้ามอีกด้วย สิ่งที่เราจะได้เห็นคือความพินาศระดับ world class ที่ไม่มีใครในชั่วอายุคนที่ผ่านมาได้เห็นเลยนะคะ อันนี้เป็นความเห็นของแอดมินนะคะ แอดมินนะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ พี่ๆน้องๆไม่ทราบมีความคิดเห็นยังไงคะ เกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจตอนนี้ ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ